เขาจะไปธุระบ่ลุย
งามตัวนี้
โอ้ยแอบแอบ
ครับ
นี่ครับ
หาเก้า
นี่ครับ ขอบคุณพี่ๆด้วยนะครับ
โอนบ่ครับไอ้แล้วสแกนมาแล้วสแกนมา โอนโอน
863
863
ว่าถึงรางวัลที่หนึ่งก็จะลืมกันเด้อ ครับผม
863จักใบนะครับใบหนึ่งวะใบหนึ่งจักบาท ใบจักบาท ข้างล่างใบละ100
863เนี่ย พ่อค้าเนี่ยมาหาให้เนี่ย
ฮะแปดผมหาอยู่นี่ตามันสวนกันผม โอ้ยหัดคอ855 8เท่าไหร่ก่อน
863
860มี863บ่นี่ มีแต่8มีแต่858แป๊บหนึ่งนะครับ
พ่อค้า
แปดยังกว่า
863
แปด
863 368มัน3
8 8 8 8 8 8ผมมีเลย แปด มีแต่860
ข้างล่าง
ข้างล่าง ข้างล่าง
โอ้ยมีเพลงฟังด้วย โคตรเท่อะ
ผมมีครับ
โอ้ย
มีแต่8มีแต่875
บ่เอา
889
เอาแต่863
บ่เอาดิ
บ้า
บ่เอา
เอาแต่863
เอาบ่เอาดิ เอาซะ
บัง
เอาซะ
พ่อค้าบังคับพี่เรือ ไปโอเคครับขอ
เอาบ่ดิ
เอา
ซื้อเนี่ย
โชคดีครับถึงรางวัลที่หนึ่งครับ ขอบคุณครับ
ไฟเขียวไปได้แล้วซื้อไปแล้ว ซื้ออีกแล้ว ลอตเตอรี่วะครับผม ซื้อบ่แม่ซื้อบ่แม่ บ่ซื้อครับแม่ ตายฮะ ว่า